สวัสดีค่ะนกแก้วเบอร์8นกเทนสปาแอนด์ Eyebrow Beauty นะคะวันนี้อาจารย์นกแก้วนะคะหายสบายดีขึ้นมาละมีคนส่งข้อความเข้ามานะคะเป็นห่วงขอบคุณมากๆทั้งลูกศิษย์เองลูกค้าเองนะคะเพื่อนๆด้วยนะคะดีขึ้นแล้วค่ะไม่สบายไป2 วันวันนี้โอเคทำงานได้แล้ววันนี้มีเคสแรกเลยนะคะสำหรับพี่นะคะพี่หญิงสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ประยูนะคะสวัสดีค่ะแล้วก็พี่อีกคนนึงสวัสดีนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะทำไมถึงอัดวิดีโอได้ความกรุณาจากพี่สาวคนมากๆเรื่องแรกคุณหญิงมาทำคิ้วสามมิติก่อนเนาะ
ค่ะ
แบบสไลด์กับอาจารย์นี่มาจากเมืองนอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จากเมืองนอกดูจากอะไรคะดูจากอาจารย์จากอะไร
YouTube ค่ะ
YouTube ใช่ไหมพี่หญิงมาทำคิ้วสามมิติวันนี้วันที่7ที่8แล้วคิ้วลอกแล้วมองดูสิ ธรรมชาติไหมคะ พี่หญิงชอบไหม
ธรรมชาติค่ะชอบค่ะ
ชอบตอนแรกมาทำเพราะอะไร
เอ่ม
ที่ดู YouTube เขาทำเพราะอะไร
ไม่มั่นใจค่ะ
ไม่มั่นใจ
แล้วก็ เวลาตอนเช้า ไม่ต้อง ทาคิ้วไม่ต้องเสียเวลาเยอะแยะ
เสียเวลาเขียนคิ้วเนี่ยปกติวันเท่าไหร่วันละกี่ชั่วโมง
ใช่ ประมาณต้องตื่นก่อน30 นาทีเลยค่ะ
แล้วเขียนไม่เท่ากันด้วย
<laughs> ไม่เท่ากัน
ตอนนี้มันลอกออกมาเห็นไหมคะสีธรรมชาติมาก ทีนี้ที่มันแบบอาจารย์ล้างคิ้วอาจารย์ลอกคิ้วให้ดูแล้วนะคะ7 วันแล้วเริ่มเช็ดคิ้วแบบที่มันแบบตกสะเก็ดออกหมดแล้ว สีมันยังติดไม่เสมอกัน อาจารย์บอกทั้งลูกศิษย์และก็ลูกค้าด้วย2 คนรวมกันนะคะถ้าลูกศิษย์ที่เรียนไปเวลาลอกออกมาครั้งแรกคุณไม่ต้องหมายว่าติดไม่หมดนะคะอาจารย์เคยสอนหลายครั้งแล้วไม่ต้องซีเรียสสีจะค่อยๆดันขึ้นมาแล้วมาเติมรอบ2นี่คือนาโนมันจะออกมาเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลธรรมชาตินะคะแล้วสีนาโนเป็นสีที่ติดยากแต่สวยเป็นธรรมชาติไม่อันตรายนะคะอันนี้ของพี่หนิงทำออกแล้วตาด้วยนะคะเห็นไหมเนี่ยติดนิดนึงนี่ไม่ติดเยอะแล้วมันซ้ำรอบ2พี่หนิงชอบใช่ไหม
ชอบค่ะ
ดูธรรมชาติไหม
ธรรมชาติค่ะ
ดูออกไหมว่าตัวเองทำคิ้วไม่มีใครดูออกพี่ยูเมื่อกี้บอกว่าดูไม่ออกไหม
ไม่ดู จ้า
ดูไม่ออกเลยใช่ไหม
จ้า
นะดูไม่ออกว่าทำคิ้วทีนี้นะใช่ไหมอ่ะมากันญาติกันนะคะนี่ญาติกันทั้งบ้านเลยนะคะคนนี้ทำจากที่อื่นมาเท่าไหร่นะคะ
1,800
1,800ทีนี้ดำ เขียว หัวเป็นแท่งอาจารย์ล้างให้เป็นรอบนึงเท่านะคะนี่จางลงเห็นไหมคะ อาจารย์ล้างหัวไปนิดนึงแล้วนะคะ ล้างหัวคิ้วไปนิดนึงจางลงไหมคะ
จาง
เห็นไหมจางลงแต่มันจะจางช้าจางเร็วจางมากจางน้อยมันอยู่ที่ว่า เขาทำเราไว้อะลึกแค่ไหนฝั่งนี้ไม่ค่อยลึกออกติดออกเยอะเลยเห็นไหมคะอีกฝั่งนึงมันลึกมันจะออกช้าเลยนะคะ เราต้องมาซ้ำล้างเอานี่แหละบางทีงานแก้งานทำมา1,800ล้างไปล้างมาจะ3-4 พันนะคะมันจะกลายเป็นเงินมากเพราะฉะนั้นการทำคิ้วเนี่ยถ้าเราทำถูกที่ มันจะไม่ต้องมาล้าง ทีนี้ไปถึงพี่ยูนมีคิ้วถาวรเส้นเล็กๆมาเนาะ
จ้า
อาจารย์เติมไปให้ทีนี้เอาเมื่อกี้คุยกันว่ายังไง
สวยสวย
คำครับ เห็นไหมคำนี้อะไรกี่พันคะ เท่าไหร่2,000ไหมคะเมื่อกี้
2,000เมื่อกี้โอ้2,000จ้า 2,000
เอาไม่ของพี่ 2,000 ของเต็ง1,800ต่างกันไหมคะ2,000กับ1,800ต่างกันไหม
ต่างกันแค่200
ต่างกันแค่200คิ้วคนละเรื่องแต่ของพี่ยูนออกมาจะดำนะคะแต่ลอกมาอาจารย์บอกแล้วนะเมื่อกี้ว่าจะดำ
จ้า
มีหลักฐานนะคะว่าเราบอกแล้วถ้า2,000จะดำจะเข้มแต่ไม่เขียวแบบนี้ ฟังกันนะคะของอาจารย์ดำ ดำเข้มแต่ไม่เขียวขนาดนี้นะคะเพราะว่าอันนี้คือ สีสักตัวเลยแต่ง่ายๆเป็นสีพวก BB3 เป็นอะไรพวกนี้นะคะเป็นเคมีโดยแท้ที่แบบสักตัวนะคะทางของอาจารย์อะเป็นแค่เคมีของแช่ยี่เป็นอีกเกรดหนึ่งเคมีผสมนาโนพวกนี้จะไม่เขียวนะคะแต่ดำเฉยๆแล้วหัวคิ้วจะเบลอๆเหมือนพี่นี่แหละเนี่ยพี่หนิงนี่แหละ อาจารย์ไม่ทำเข้มอย่างนี้นะคะไม่ติดบล็อกอย่างนี้ไม่เป็นสี่เหลี่ยมเป็นบล็อกอย่างนี้นะเวลาคนคุณลอกมาก็สวยเหมือนพี่หนิงนี่แหละ แต่สีต่างกันแค่นั้นเองนะคะทีนี้ถ้ารู้ก่อนหน้านี้บ้างไงนะเมื่อกี้
ถ้ารู้ก่อนนั้นก็จะมาทำที่นี่
<laughs> ถ้ารู้แล้วทำที่นี่เห็นไหมทีนี้พอเรามาสัมผัสอย่างนี้ถึงเข้าใจใช่ไหมอ๋อมันต่างกันยังไง อย่างอาจารย์ทำให้พี่ยูนประมาณเนี้ยที่อื่นเขาทำ 3,500 นะคะ 3,500 2,900 3,900 เนี่ยคือเกรดนี้แหละ ถ้าของอาจารย์เกรดเนี้ยบางที่ทำอยู่เป็นหมื่นค่ะจริงๆแนนทำที่กรุงเทพ15,000นะคะไม่ทำราคา7,900เหมือนที่นี่นะ
เสียดาย
เสียดายเนาะ <laughs> เสียดายย้อนหลังไหม
เสียดาย
ดูหน้าเขาดิต่างกันไหมต่างกับตัวเองไหมอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้อาจจะไม่ลอกแล้วน่ะ
อ่า
ถ้าลอกจะจางลงไหมคะ วันแรกที่คุณไปทำมาดำกว่านี้คุณบอกเมื่อกี้
ดำมากกว่านี้เยอะ
ใช่ไหมคะ พอเห็นพี่สาวเอ้ยฉันทำวันแรกดำกว่านี้อีกนะถ้าลอกออกมาเสร็จไม่ดำเท่าเราแน่คุณพูดเองนะเมื่อกี้อาจารย์ไม่ได้บอกให้คุณพูดนะใช่ไหมนี่แหละ
ไม่ดำไม่ดำ
คือขนาด
ดำแล้วก็ใหญ่
คือจริงๆทำคิ้วมี3แบบ พอดีจังหวะบ้านคุณมีครบทั้ง3แบบอาจารย์เลยขออนุญาตอัด YouTube นี่แหละ
อ่า
แบบนี้คือสีสักตัว สีเกรดต่ำเลยเคมีของแท้ แบบนี้คือเคมีแบบว่าอย่างดี นะคะของใช้ที่อาจารย์ทำอยู่2,000นะคะ ถ้าแบบนี้คือนาโนอเมริกานะคะ ทำครั้งเดียวติดเลยทั้งสองแบบนี้แต่เกรดนี้อาจารย์ไม่ทำอาจารย์มองว่ามันน่ากลัวเพราะว่าเสี่ยงกับมะเร็ง ถ้าแบบนี้หนึ่งขนคิ้วคุณร่วงแน่นอนในอนาคต สองมะเร็งผิวหนังนะคะพวกนี้ถ้าดูแลไม่ดีหรือมันอยู่ใกล้ๆตาเราเนี้ยอันตรายอาจารย์สอนนักเรียนอาจารย์จะไม่สอนเกรดนี้เลยนะคะอาจารย์สอนแค่เกรดนี้กับเกรดนี้เกรดธรรมดาที่คุณคิดว่าคุณทำราคาได้ไม่สูงอาจารย์จะสอนเกรดนี้กับนักเรียนนะคะกับเกรดที่ดีไปเลย แต่นักเรียนอาจารย์ส่วนมากก็ทำเกรดนี้นะนานๆไปพออธิบายลูกค้าลูกค้าอุ้ยใช่ โหพอมาดูที่อาจารย์นกแก้วเข้าใจเลยก็เลยเข้าใจว่าเอาต้องทำเกรดนี้ดีกว่า แต่สำหรับคนบ้านๆที่แบบคุณย่าคุณยายบ้านเราไม่ซีเรียสก็เป็นเกรดได้ 2,000 บาททำนะคะทำแล้วของแท้มีให้นั่งให้ดูค่ะ พี่ยูนชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบไหมชอบมากไหมเอาจริงๆเอาจากใจเลยนะคะ
ชอบค่ะชอบ ชอบมาก
<laughs> เพราะเมื่อกี้มันเป็นเส้นเดียวเล็กๆเนาะ
จ้า
อันนี้เป็นโครงคิ้วแล้วแล้วเห็นของน้องสาวลอกแล้วเป็นไง เห็นไหมรู้ใช่ไหมว่าโอเคเป็นประมาณนี้
มีแต่คนทักเนาะมีแต่คนทักไปที่ไหนมีแต่คนทักสวยไปทำคิ้วที่ไหนมา
ใช่ไหม นี่ค่ะยังเห็นลอกนะ ค่ะยังไม่เห็นลอกนะถ้าเขาเห็นลอกแล้วอาจารย์เติมหมดอีกรอบนึงนะโอ้โหสวย สวยกว่าที่เยอะเลยค่ะ
มีคนจะให้จะไปดูคิ้วเนาะไปดูคิ้วเขาบอกว่าถ้าสวยจะมาทำ
อันนี้ยังติดไม่หมดนะเพราะครั้งแรกการเล่นนาโนติดครั้งเดียวไม่ได้อาจารย์สอนนักเรียนก็สอนให้ออกยูทูบเลยไง นาโนติดครั้งเดียวไม่ได้ แต่ติดนะติดมันคล้ายๆเรารองพื้นไว้
จ้า
แต่ทีนี้เราก็จะเก็บในสิ่งที่ มันขาดมันหายไปดีไหม หนึ่งไม่ใหญ่ไซส์พอดีเหมาะกับโครงสร้างหน้าจริงไหมหน้าคุณเหมาะกับแบบนี้ไหมคุณว่าเหมาะไหม ถ้าใหญ่กว่านี้น่าเกลียดไหมบางร้านทำจะแบบใหญ่เนี่ยขอโทษนะคะอย่างเงี้ยก็ไม่สวยเพราะว่าอะไรไหมมันตก
หางตก
หางตกมาก
อุ้ย
หัวใหญ่หางตก
ตอนทำมาที่แรกยิ่งใหญ่ด
ไม่ balance อย่างเงี้ยคือไม่คุณมองหน้าเขาแล้วก็มองอ่ะพี่ยุนมองหน้าของคนอ่ะญาติกัน คุณมองต่างกันไหมคะ เห็นไหมทรงคิ้วคนละเรื่องไหมเห็นไหมตัวเองยังมองออกเลยเห็นไหมคะเห็นไหมอันนี้เขาลงพอดีเป๊ะเห็นไหมคะอันนี้เขาก็ลงหางพอดีเป๊ะเห็นไหมคะ
ำ
เนี่ยอาจารย์เน้นหางให้ติดให้สวยข้างในเติมนิดเดียว ถ้าคุณว่ามันเล็กครั้งหน้าเติมใหม่ได้ไหม อาจารย์จะไม่ทำดำไม่ทำใหญ่นะคะพวกคิ้วเนี่ยจะไม่ทำดำทำใหญ่ทำแค่มันเป็นพื้นครั้งที่สองถ้ารู้ว่าบังเอิญแล้วคุณไม่ได้ใหญ่กว่านี้อาจารย์เติมได้ไหมเติมได้ง่ายไหม
ได้ค่ะ
ถ้าทำใหญ่ปุ๊บแล้วแก้กลับมาแก้ยากไหมยาก
แม่
ทำได้อย่างนี้ธรรมชาติเมื่อหนึ่งถ้ามองดูแล้วเอ๊ะอยากได้ใหญ่กว่านี้คุณนุกสามารถเราไม่ต้องจ่ายตังค์คู่อาจารย์เหมาจ่ายเลยค่ะภายใน6 เดือนคุณมาทำฟรีได้เลยทำ2 รอบ 2 รอบก็ได้ไม่คิดตังค์อีกเลย แต่ถ้าเป็นคิ้วถาวรทำ2,000นะคะถ้ามาเติมอีกรอบนึงคิดค่าเข็มค่ายาชา500แค่นั้นเองค่ะเติมไปครั้งแต่จริงๆลูกค้าทำครั้งเดียวไม่ใหม่เลยสักคน มันเต็มแล้วมันเข้มแล้ว เขาไม่มีใครมาเติมหรอกค่ะเขาสวยแล้วค่ะอาจารย์ไม่เติมมันเข้มมันเป๊ะแล้วหัวคิ้วก็บางๆถึงมันจะสีเข้มแต่มันบางแล้วเบลอพอดี บางแล้วเบลอพอดีเลยชอบมากเลยเพื่อนหนูทำ3,500หนูทำ2,000ยังสวยกว่าอีก อันนั้นเขียวเลยของตัวเองบอกนะเนี่ยดีแล้วเลย1,800ถูกกว่าพี่ก็200 บางคนทำอย่างนี้นะ3,000
แม่
4,000นะไม่ได้พูดเล่นนะแล้วแต่ร้านจริงๆไม่รู้ว่าร้านไหนจะมีจรรยาบรรณซื่อสัตย์กับเราหรือเปล่าแต่ของคุณเขาบอกว่าสีดำไหมเขาบอกว่าไม่ดำ
ไม่ดำเขาก็บอกว่าไม่ดำ
เห็นไหมล่ะ
แต่ว่ามาทำสีดำออกมาแล้ว มันยังดำ
เขาบอกว่าไม่ดำ เห็นไหมพี่ยูนบอกจริงพี่ยูนพูดไงเขาบอกว่าดำไหม
ว่าดำ
เนี่ยเห็นไหมเขาไม่ได้บอกเลยด้วยซ้ำว่าดำช่างถ้ามีจรรยาบรรณเขาจะพูดความจริงว่าดำแต่ช่างที่มีจรรยาบรรณเขาจะบอกไม่ดำ แต่ทำให้คุณแล้วเขาก็แล้วกันไป
เราไปบริษัทบ่แดง
ใช่เขาไม่ได้ซักไซ้ไล่เลียงคุณอีกแล้วแต่ที่นี่บอกความจริงไหม
จ้า
บอกตั้งแต่วันที่ยูไม่ทำเลยพี่ยูมันจะดำนะมันจะเข้มนะของอาจารย์2,000น่ะพี่ยูไม่อยากให้มันดำมันเข้มเดี๋ยวเราดูของคุณหญิงแล้วกัน เขาจะไม่ดำเขาจะไม่เข้มมันจะเป็นนาโน7,900แล้วคิ้วจะขอโทษนะคะคุณจะมีขนคิ้วนับแต่ตอนนี้แล้วมันจะขึ้นมาเรื่อยๆนาโนมันจะปลูกขนคิ้วในตัวของอเมริกาให้คุณหนิงสังเกตว่าอาจารย์พูดจริงไหม ขนคิ้วคุณหนิงจะค่อยๆเพิ่มขึ้นจะเกิดมาเอง มันเป็นการปลูกขนคิ้วในตัวของมันเลยซึ่งมันจะสวนทางกันกับสีเคมี ยิ่งทำยิ่งร่วง เห็นคนแก่สมัยปัจจุบันไหมที่มันเป็นเขียวๆแล้วขนหายหมดเลยอ่ะ
จ้า จ้าแม่ทันเด้แม่ทัน
นี่คือสีตัวนี้ค่ะนี่แหละให้เข้าใจเรื่องสีเคมีว่ามันคืออะไร อาจารย์พยายามพูดเสมอเสมอใน YouTube แต่ บางคนดูไม่เห็น YouTube นี้ไปดู YouTube อื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ YouTube เนี่ยอาจารย์จะพยายามแชร์เยอะๆให้เห็นความแตกต่างว่าถ้าสีเคมีเกรดต่ำเป็นแบบเนี้ยถ้าเคมีเกรดดีขึ้นมาหน่อยก็เป็นของพี่ยูนถ้าเป็นนาโนแบบนี้เลยซึ่งความสวยเห็นไหมแตกต่าง <laughs> มีความสวยที่แตกต่างถาม 7,900 อยู่ได้ประมาณปี2ปีคุ้มไหมคะพี่ยุนพี่นิ้งพี่หนิงคุ้มไหม
คุ้มคุ้มค่ะคุ้มคุ้ม
ปีนึงมาเติม1,000โอเคไหม
ค่ะ
7,900 หารไปปีนึงตกวันละ11 บาทไม่ต้องเขียนคิ้ว 11
ไม่ต้องเขียนใช่
ใช่11 บาทเสียไหมคะ อาจารย์หารออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนาโนตกวันละ11 บาทเองนะคะแล้วคุณไม่ต้องมานั่งเขียนคิ้วอ่ะไม่ดีหรอ คุณนั่งเขียนคิ้ว11 ประมาณ 3 นาทีชั่วโมงนึงเราจะแต่งหน้าเสร็จอ่ะ
30 นาที 30 นาทีนอนต่ออีกก็ได้
สอเขียนคิ้วอีกอ่ะ
ก่อนออกไปทำงาน
สอเขียนคิ้วอีกนะค่าสอเขียนคิ้วอีกนะค่าเขียนแล้วพังชู่ cotton bud ใช่ไหมสำลีเช็ดอีกมากกว่า11
ใช่
บาทในการทำคิ้วเพราะถ้าตีเฉลี่ยเป็นนะคะทำคิ้วง่ายที่สุด คุ้มกว่าเยอะเลยค่ะ
คุ้มคุ้มค่ะคุ้ม
ใช่ไหมแต่ถ้าไม่เข้าใจ
ถ้านั้นแล้วไม่
7,900แพงจังนี่คือมันแพงเลยนะ 2,000 มันจะดำหรือไม่เอาแต่ไปทำที่อื่นเขาหลอกทำ 3-4 พันดำเอา <laughs> แต่ทำที่นี่ 2,000 บอกไม่เอา จริงๆแล้วลูกค้ากลับมาแก้ทุกคนเลยนะคะนี่เนี่ยเข้าใจเรื่องสีนาโนหรือยังคะสีนาโนเคมีนะคะอาจารย์นกแก้วขอฝากไว้นี่แหละเป็นคำถามยอดฮิตตลอด 14 ปีที่อาจารย์เป็นช่างมาถามบ่อยๆมากนาโนเคมีต่างกันยังไงทำอะไรยังไงแล้วก็ทรงคิ้วเรื่องโหงวเฮ้งวัดให้เป๊ะนะคะมองคุณหนิงแล้วก็มองกลับไปที่พี่เขานะคะจะแตกต่างกันสิ้นเชิงในเรื่องของสีนะคะอันนี้ไม่ทำร้านอาจารย์นะคะอันนี้ไม่ทำร้านอาจารย์อันนี้ทำร้านอาจารย์ทำเสร็จใหม่ๆเลยใช่ไหมคะไม่เจ็บไม่บวมเห็นไหมคะสบายอันนี้ทำร้านอาจารย์ลอกแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวรอเติมอีกครั้งหนึ่งนี่คือนาโนนะคะทำร้านอาจารย์สองคนอันนี้ไม่ได้ทำแต่มาด้วยกันก็ได้โอกาสอัดเป็นเซตเลยให้จบๆไปอัดวิดีโอนะคะขอบคุณมากๆนะคะพี่ทั้งสามท่านเลยนะคะขอบคุณค่ะถ้าสนใจทำคิ้วกับอาจารย์นกแก้วหรือเรียนกับอาจารย์นกแก้วว่าอุดรธานีหรือกรุงเทพนะคะรังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิต29
จ้า จ้า
30 31 มีนาคมนะคะของเดือนนี้นะคะส่วนเมษายนนะคะ19 20 21 เมษายนที่อุดรธานีนะคะสนใจกริ้งกรางเข้ามาคุยกับอาจารย์นกแก้วได้ที่เบอร์โทร 042 932 932 086 309 4446 ค่ะวันนี้นกแก้วหมดเวลาของนกแก้วนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดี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 ค่ะ